สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สิบสอง เรื่องราวนะคะ ในเดือนเมษายนของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ปีนักษัตร ปีฉลู นี่คือไพ่ประจำตัวชาวปีฉลู พระโคนนทินะคะ ยอมเหนื่อยเพื่อครอบครัว ยอมเหนื่อยเพื่อคนที่รักนะคะ อืม ทุ่มเทให้กับความรักของครอบครัว และไพ่ประธานพรใต้สำรับนะคะ ว้าว เทพธิดาพระจันทร์นะคะ การเฉลิมฉลองข่าวดี คุณจะได้รับข่าวดีในเดือนเมษายนนี้นะคะ ดีใจด้วยกับคนที่เกิดปีนักษัตรปีฉลูนะคะ อ่า โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ คือดีมากนะคะ ไพ่เฉลิมฉลองเลย ยังไงก็ข่าวดีนะคะ เรื่องที่น่ายินดีมาถึงคุณแน่นอน ไม่ว่าคุณรอสิ่งใดอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดู สิบสอง เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะเรื่องที่หนึ่งนะคะ โอ้โห นางสีดานะคะ คนที่คุณคิดนะคะ เอ่อ ไม่รู้รอสิ่งใดอยู่ หรือกำลังคิดสิ่งใดอยู่นะคะ มีความคิดหลากหลายในหัวนะคะ ว่าเอออยากทำนู่นอยากทำนี่นะคะ ก็อาจจะต้องนิ่งๆนะคะ รอข่าวดี เออ นั่งนิ่งๆนะคะ คุณมีความแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ความทะเยอทะยาน ความแบบทุกอย่างต้องประสบความสำเร็จดีมากอะ อืม นะ ประมาณนี้ บางครั้งก็คิดนานเนาะ ว่าเอออยากทำนู่น อยากทำนี่ อาจจะกำลังรอสิ่งใดอยู่ด้วยอะ อืม ยังไงก็มาแน่นะคะ ข่าวดี อ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สอง การเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ เหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าความเหนื่อยของคุณน่ะ การเงินมันจะตอบแทนคุณอย่างคุ้มค่าทวีคูณนะคะ ถ้าคุณขยัน ถ้าคุณลุยคุณสู้นะคะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของนักรบอะ ถ้าคุณออกลุยออกสู้ เงินมันจะมาอย่างที่คุณไม่คาดคิดเลยทีเดียวนะคะ มัน มันจะดีเกินคาด เงินจะมามากกว่าที่คุณคิดอะ เออ เรื่องเงิน แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก เหนื่อยยากมากนะ แต่ขอให้ลุย ขอให้สู้นะ อย่านั่งเฉยๆ ให้คุณลุยแล้วเงินจะมานะคะ ไพ่ใบที่สาม ว้าว ไพ่ใบที่สามนะคะ เทพพระอาทิตย์ น่าจะมีการโยกย้ายการเริ่มต้นถิ่นฐานอยู่ที่ใหม่ๆ บ้านใหม่อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ แล้วมันได้มาด้วยความรู้ความสามารถ คือได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานมาจากแบบความสามารถของคุณจริงๆ กับบ้านใหม่ที่คุณคาดหวังนะคะ อืม เดี๋ยวขอ ขอ ขอ ขอหมุนไปด้านนี้แล้วกันเนาะ จะให้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ อ่ะ เออ ประมาณนี้ อ่ะ ไพ่พระอาทิตย์นะคะ คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเข้า การย้ายเข้าบ้านใหม่นะคะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ เรื่องที่สี่นะคะ สัจธรรม เรื่องที่สี่เนี่ยเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ คุณจะตื่นรู้ คุณจะรู้ว่าใครรักคุณ ใครดีกับคุณนะคะ เหมือนมันเป็นวงจรชีวิตอะ บางทีคุณก็แบบ อืม ปล่อยไปเถอะ ไม่สนใจอะไรแล้วอะ ใครดีมาดีตอบ หรือใครร้ายมาคุณก็ดีตอบได้ซ้ำนะคะ กับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะ เหมือน เหมือนปรงแล้ว เหมือนสัจธรรมอะ มันก็ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ เออ กับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ตื่นรู้ว่าเข้าถึงเข้าใจนะคะ ประมาณนี้เลย อือ คือแบบไม่สนใจอะไรมากมายนะ กับพ่อแม่ญาติพี่น้องอะ ต่างคนต่างอยู่ต่างแบบ เออ ปล่อยวางนะคะ อืม อ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องที่ห้านะคะ บุตรบริวาร เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรเนี่ย อาจจะมีความกดดัน มีความวิตกกังวลบ้างอยู่เหมือนกันนะคะ เออ มีเกณฑ์ มีอะไรที่เกี่ยวกับ เงินตึงมือ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญบางอย่างจากบริวาร จากเพื่อนฝูง จากคนรอบข้างนะคะ เออ มีเกณฑ์ได้ ถ้าเกิดได้สร้างบารมีไปทำบุญหรือถือศีลกับเพื่อนกับ กับกัลยาณมิตรนี่จะดีมากนะ จะได้สร้างบารมีนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่หกนะคะ เรื่องที่หก อู้ เอ่อ น่าจะมีต้องมีการชั่งใจ ต้องมีการเลือกนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความสับสนบ้างในตัวเองที่กำลังแบบคิดอยู่เลือกอยู่ชั่งใจอยู่จะไปดีไหม จะทำดีไหม มีของเหมือนลักษณะมีแบบสองสิ่งสองอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เลือกไม่ได้ก็ยังไม่ต้องเลือกนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยตกอุปสรรคนะคะ เหมือนยังเลือกไม่ได้นะคะ ก็ยังไม่ต้องเลือกนิ่งๆเฉยๆรอไปก่อนเหมือนไพ่ใบแรกของเรานะคะ ใช้ใช้ ความสุขุมรอบคอบใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะ เลือกไม่ได้ก็ยังไม่ต้องเลือกนะคะ ไพ่ใบที่ว้าว ไพ่ใบที่เจ็ด พระแม่ลักษมีนะคะ โอ้โห เสน่ห์คุณเหลือร้ายมากนะคะ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ คนที่เกิดนักษัตรฉลูนะคะ คุณจะเป็นคนที่ ดูสวยรวยเสน่ห์อะ ดูแบบโหเสน่ห์คุณดึงดูดความรักดีๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้แบบรับให้เฉลิมฉลองอะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย เอ่อ ความสุขจะแบบเขาเรียกอะไรอะ ความสัมพันธ์จะดีมาก จะมีความสุขให้กัน จะเป็นคู่ที่แบบโอ้โหหวานมากนะคะ ใครที่เป็นแฟนอยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ถึงขั้นแบบยกระดับ เอ่อ แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่เหมือนกัน แต่ขึ้นอยู่กับคุณนะ ว่าคุณจะ เอ่อ เอาหรือเปล่า ตัดสินใจคบหรือเปล่า หรืออย่างไรนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดมาแล้วนะคะ คือแบบ โอ้โห เสน่ห์แรงมากนะ ช่วงนี้สวยรวยเสน่ห์สุดๆนะคะ ก็ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็คือไพ่ใบแรกเป็นคนที่แบบนั่งนิ่งๆนะ คุณอาจจะรักความโสดของคุณก็ได้ แต่ถ้าคุณเปิดใจสักหน่อยคุณจะได้เจอความรักดีๆนะคะ เออ อ่า ต่อไปนะคะ ไพ่ใบที่แปด เท้าทัตตลดมาอีกแล้วนะคะ อาจจะเจอคนโสด เจอคู่แบบฟุกๆ เจอแบบไม่ทันได้ตั้งตัว หรือแบบเจอแบบไม่ได้คิดว่าจะเจอ หรือไม่ได้คิดว่าอยากมีคู่ แต่คู่มาก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังอุบัติเหตุจากหน้าที่การงานนะคะ อืม ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อ่า ต่อไปไพ่ใบที่เก้านะคะ ไพ่ใบที่เก้านะคะ พญาสุครีพนะคะ ไพ่ใบที่เก้า ความสุขความสมหวังนะคะ โอ้โห คุณอยากทำงานอะ อยากทำงานทุกวัน อยากจะแบบ เอ่อ มีงานทำทุกวันนะคะ เป็นไปได้ที่ถ้าคุณทำงานคุณจะมีความสุข เออ มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่แบบจากที่ทำงานด้วยนะ เพราะว่าเสน่ห์คุณเหลือหลายอะ คุณอาจจะดึงดูดมาก็ได้นะคะ เจอมีเกณฑ์เจอจากที่ทำงานนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับการบัญชี หรือเงินในบัญชีของคุณมันเพิ่มขึ้น ก็มันจะทำให้คุณมีความสุขก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เออ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เจอแต่สิ่งดีๆมากขึ้นนะคะ อ่า เงินเข้าทุกวันด้วยนะ เออ ไพ่ใบที่สิบนะคะ ไพ่ใบที่สิบ ไพ่ร้องขอ อืม ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ได้งานนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรงานที่คุณได้อะอาจจะไม่ได้ตรงกับที่คุณคาดหวังนะคะ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะ ก็ทำไปก่อนนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณได้เงินทุกวันเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนแบบ จะได้อะไรที่แตกต่างอะ อืม มีความแตกต่างเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ได้เริ่มงานใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้นะคะ เออ หรือถ้าจะเจอคู่เนี่ย เพราะว่าคือมันโดดเด่นมากกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์การยกย้ายบ้านนะคะ คุณอาจจะได้ย้ายไปบ้านที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น หน้าที่การงานที่โตขึ้น หรือมีความแตกต่างจากเดิมนะคะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ยมีความแตกต่างจากคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือระยะทางไกลนะคะ อ่า ไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะคะไพ่ใบที่สิบเอ็ด พระเทวฤาษีนะคะ โอ้โห ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจอผู้คนมากมายนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เออ พระเทวฤาษีเกี่ยวกับชาวต่างชาติ เกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ เกี่ยวกับการศึกษาต่อในอีกระดับขั้น ชื่อเสียงคุณจะเป็นที่รู้จัก เป็นที่น่าเคารพของใครหลายๆคนนะคะ ไพ่ใบนี้ดีนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน หรือได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ ได้เดินทางเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายสรุปเรื่องที่สิบสองของปีนักษัตรปีฉลูนะคะ ไพ่ใบสิบสอง ว้าว ไพ่นางกวัก โอ้โห ถึงแม้อยากโสดก็โสดไม่ได้แล้วนะคะ ไพ่นางกวักนี้เรียกมาแล้ว เรียกโชค เรียกลาภ เรียกเงิน เรียกทอง เรียกคู่ เรียกความรักนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร โชคเปิดนะคะ ลาภเปิด ดวงเปิดนะคะ ไม่ว่าทำอะไรยังไงก็มีโชคมีลาภอะในทุกเรื่องนะคะ คิดสิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะตามมานะคะ เออ โอ้ยดีจังเลยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายแม่นางกวักเลยนะคะ อะไรที่คิดอยู่อยากได้อยากมีนะคะ จะมาแล้วนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ